พี่เกดครับถ้าเราอยากมีอิทธิฤทธิ์เราต้องทำอย่างไร คำถามนี้นะคะในเรื่องของอิทธิฤทธิ์พี่เกดขอตีความนะคะเป็นในเรื่องของฤทธิ์ในเรื่องของง่ายๆก็แล้วกันยกตัวอย่างเช่นได้ที่จอดรถนะคะอยากกินอะไรก็ได้กินนึกอะไรก็มักจะเป็นอย่างนั้นอันนี้พี่เกดพอจะแชร์ไอเดียได้เพราะว่าทำได้บ้างแล้วนะคะแต่ในส่วนของฤทธิ์ที่อย่างเช่นหายตัวว้าไปอีกที่นึงนะคะหรือแสดงอภินิหารดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงอะไรพวกเนี้ยพี่เกดอาจจะทำไม่เป็นนะคะเพราะหลวงตาเองเนี่ยก็เคยสอนว่าถ้าหลวงตาไม่ออกจากถ้ำและบริกรรมอยู่อย่างนี้ท่านสามารถมีเล่นฤทธิ์ได้มีอิทธิฤทธิ์ได้ซึ่งอิทธิฤทธิ์ในแบบยิ่งใหญ่พวกนั้นพี่เกดก็เดาว่าแบบเช่นหายตัวว้าไปอีกที่นึง เดินทางไปไหนก็ไม่ต้องใช้รถก็คือว้าไปโผล่ได้อีกที่นึงเหาะได้บินได้หายตัวได้ลอยขึ้นได้พวกนี้คืออิทธิฤทธิ์ซึ่งปัจจุบันเนี่ยพี่เกดก็ไม่แน่ใจว่ามีคนทำได้ไหมแต่หลวงตาบอกว่าก็มีคนทำได้อยู่แต่เขาจะต้องอยู่กับการบริกรรมตลอดเวลาการบริกรรมเนี่ยอย่างเช่นคุณจะต้องท่องนะโมพุทธายะแบบ24ชั่วโมงหลักก็ต้องเป็นเนื้อเดียวกับการบริกรรมคาถาเหมือนพวกเสือต่างๆอะค่ะ ที่สมัยก่อนเนาะเสือนี่ก็คือแบบพวกที่จี้ปล้นนะคะที่เขามีอิทธิฤทธิ์นะคะเพราะเขาบริกรรมคาถาอยู่ตลอดคือยิงไม่เข้าแทงไม่เข้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีการบริกรรมอยู่ตลอดเมื่อไหร่ก็ตามที่หลุดจากคำบริกรรมอิทธิฤทธิ์ก็จะหายทันทีดังนั้นเราย้อนกลับมาตรงนี้ดีกว่าว่าอิทธิฤทธิ์แบบซอฟต์ๆแค่พอที่จะสนองนิดในชีวิตของตัวเรานะคะอย่างเช่นพวกการได้ที่จอดรถนะคะ หรือ ในเรื่องของ นึกอะไรก็เป็นอย่างนั้นอยากได้อะไรก็ได้นะคะตัวอย่างพี่เกดจะยกตัวอย่างของพี่เกดให้ฟังเลยอย่างเช่นในเรื่องของการมีอิทธิฤทธิ์ก่อน1ใจจะต้องเชื่อมต่ออยู่กับบทสวดเชื่อมต่ออยู่กับบุญและเชื่อมต่ออยู่กับหลวงปู่3อย่างนี้เลยค่ะที่พี่เกดจะทำอยู่ตลอดเวลาทำให้เราเป็นคนมีฤทธิ์อ่อนๆอันนี้ไม่รวมฤทธิ์สยานะคะฤทธิ์สยาเนี่ยไม่ต้องฝึกก็เป็นได้เลยกลับมาที่เรื่องฤทธิ์กันดีกว่านะคะมีฤทธิ์อ่อนๆอย่างเช่นตัวพี่เกดเนี่ยถ้าพรุ่งนี้พี่เกดอยากกินสเต็กพี่เกดแค่นึกในใจนะคะเช้าวันรุ่งขึ้นก่อนเวลาเที่ยงเนี่ยพี่แม็กก็จะมาพูดละเดี๋ยววันนี้จะพาไปกินสเต็กอันเนี้ยเป็นบ่อยและเป็นได้ตลอดเวลาหรือพี่เกดแค่คิดว่าวันนี้พี่เกดอยากกินยาคินิคุจังเลยนะคะก็จะได้รับการเชิญชวนจากพี่แม็กทันทีว่าให้ไปกินยาคินิคุหรือบางทีนั่งสวดมนต์อยู่เนี่ยค่ะ พี่เกดแค่นั่งหลับตาแล้วก็นึกในใจให้พี่แม็กลืมตาแล้วลุกขึ้นมาหอมแก้มพี่เกดอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เกิดขึ้นจริงๆนะคะสิ่งที่ทำให้เราได้ดั่งใจ ก็คือ 3 อย่างที่พี่เกดพูดไปคือนึกถึงหลวงปู่นะคะ บริกรรมคาถาคือตัวพี่เกดเนี่ยจะบริกรรมในเรื่องของคาถาจักรพรรดิอยู่แล้วค่ะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณแล้วก็อันที่3นะคะก็คือนึกถึงหลวงปู่ให้ออกนะคะ ก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ การบริกรรมอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้จิตเนี่ยอยู่ติดคลื่นบุญนะคะ ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ติดคลื่นบุญให้ได้บ่อยๆ การติดคลื่นบุญเนี่ยเอาใหม่นะ อันที่1นึกถึงหลวงปู่ อันที่2บริกรรมคาถา อันที่3จิตอยู่ติดคลื่นบุญด้วยการ 3.1 นะคะ แผ่เมตตา 3.2 โมทนาบุญ เพราะว่าในส่วนของการบริกรรมการสวดเนี่ยพี่เกดทำอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ทำให้ตัวพี่เกดเนี่ยได้ดั่งใจหวังนะคะ คิดอะไรก็ได้ตามนั้นเนี่ยก็อย่างที่บอกเลยค่ะ รูปของหลวงปู่เนี่ยพี่เกดจะมีวางทั่วบ้านเลยนะคะ การบริกรรมเนี่ยเอาจริงๆแล้วที่พี่เกดบริกรรมตลอดเลย พุทธังสรณังคัจฉามิ อย่างแรกที่ตื่นขึ้นมาเลยนะคะ คือพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ จะเดินไปหยิบแปรงสีฟัน จะเดินไปหยิบเสื้อผ้ามาใส่ พี่เกดก็จะพุทธังสรณังคัจฉามินะคะ สลับกับนะโมโพธิสัตโตค่ะ พี่เกดจะพูดบ่อยมากเลย เพราะว่ามันสั้นมันกระชับ แล้วก็พี่เกดยังเหลือพื้นที่ในสมองที่จะไปคิดไปทำอย่างอื่นได้ ส่วนนะโมพุทธายะเนี่ยค่ะ ก็ถ้าสมมติเวลาทำกับข้าวทำขนมหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ พี่เกดก็จะแบบ ทำสลับกับพุทธังสรณังคัจฉามิค่ะ อันเนี้ยก็ให้เพื่อนๆหลับตาแล้วแอบสังเกตนะคะ สิ่งที่พี่เกดทำคืออะไรคะ พี่เกดพยายามต่อคลื่นการบริกรรม บริกรรมโดยการนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยบริกรรม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเวลาพี่เกดนึกถึงหลวงปู่ได้เก่ง ฉะนั้นจิตใจของพี่เกดเนี่ยเชื่อมติดกับผู้มากบารมีและบทพุทธมนต์อันยิ่งใหญ่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คือพระรัตนตรัยยิ่งใหญ่ไหมคะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณบทจักรพรรดิสมบัติจักรพรรดิยิ่งใหญ่ไหมคะยิ่งใหญ่ค่ะ ดังนั้นมันก็เลยทำให้ตัวพี่เกดเนี่ยสามารถเล่นฤทธิ์ตรงนี้ได้นะคะ แล้วยิ่งถ้าสมมติว่าจะใช้ฤทธิ์เกี่ยวกับคนเนี่ย อย่างเช่นที่พี่เกดยกตัวอย่างว่าพี่เกดดลใจพี่แม็กเนี่ยนะคะ เขาจะต้องอยู่คลื่นเดียวกับเราค่ะ หลวงตาเคยสอนแล้วเนาะ พี่เกดก็จะใช้เวลาตอนที่สวดรอบ สองทุ่มครึ่งเนี่ยแหละ เพราะว่าพี่แม็กจะเป็นเวลาที่พี่แม็กมาสวดพร้อมกันนะคะ พี่แม็กเขาก็จะนอนสวดอยู่ที่เก้าอี้นวด แล้วก็พี่เกดก็แบบน้อมไปที่หลวงปู่หลวงปู่คะแต่ต้องอารมณ์เบาก่อนเนาะ อยู่กับคลื่นบุญให้จิตเราเบา พอเบาปุ๊บ หลวงปู่ให้แม็กลุกขึ้นมาหน่อยค่ะ ให้เดินมาหอมแก้มหนูหน่อย หลวงปู่ให้แม็กผงกหัวขึ้นมาแล้วยิ้มให้หนูหน่อย อันเนี้ยได้ตลอดเลยค่ะ แต่ก็คือเล่นไปก็เท่านั้นนะคะ หลวงตาก็เคยฝากบอกมาคำหนึ่งว่า ฤทธิ์มันก็แค่นั้น มันก็แค่แบบเหมือนโชว์เจริญศรัทธาหรืออะไรก็แล้วแต่สักอย่างหนึ่ง แต่สิ่งที่จะเป็นประโยชน์มากกว่าคือการแผ่บุญและการสวดมนต์จะมีประโยชน์มากกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่ได้เอาฤทธิ์นั้นมาใช้สนองนิดของตัวเอง เราจะกลายเป็นคนที่บริกรรมคาถาเพื่อรวมบุญแล้วแจกจ่ายให้กับเหล่าภพภูมิทั่วทั้ง3แดนโลกธาตุ ดังนั้นวันนี้ ฤทธิ์เนี่ยก็เอาแบบฤทธิ์อ่อนๆแบบที่พี่เกดทำค่ะพรุ่งนี้อยากกินอะไรอยากให้ใครเอาอะไรมาให้ส่วนใหญ่พี่เกดก็จะใช้ในเรื่องของกินนะคะหรือเวลาพี่เกดจะเดินทางไปไหนต่อไหนเนี่ยพี่เกดก็จะไปตายเอาดาบหน้าค่ะคือประมาณว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนมารับหลวงปู่ค่ะก็บริกรรมคาถาแล้วก็นึกเลยว่าเดี๋ยวให้มีคนมารับพี่เกดแล้วจะมีหน้าของคนที่ตั้งใจจะมารับพี่เกดเนี่ยผุดขึ้นมาพี่เกดก็จะโทรหาน้องคนนั้นน้องคนนั้นก็จะบอกว่าโอ้อยากเจอพี่เกดอยู่พอดีเลยเดี๋ยวมารับมาส่งเองนะคะอันนี้ก็จะมีความคล่องตัวเนี่ยเดี๋ยววันที่22เนี่ยพี่เกดก็จะตีขึ้นเชียงใหม่พี่เกดก็แบบโอ้อธิษฐานขอให้หนูมีที่พักปรากฏว่ามีคนมารับถึงสนามบินและจองที่พักให้พี่เกดเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็คืออานิสงส์จากการที่พี่เกดเนี่ยเล่นฤทธิ์ด้วยการบริกรรมคาถานะคะนะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโยพี่เกดอัญเชิญบารมีหลวงปู่มาอยู่กับตัวพระพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิพี่เกดอัญเชิญพระรัตนตรัยมาอยู่กับตัวยิ่งใหญ่ทั้งนั้นเลยหรือนะโมพุทธายะพี่เกดสวดอย่างมี inner และนึกถึงหลวงปู่ไม่หยุดสิ่งที่พี่เกดเอาเข้ามาถมอยู่ในมโนกรรมวจีกรรมแล้วก็ในห้วงใจของพี่เกดนะคะล้วนแล้วแต่เป็นบารมีของครูบาอาจารย์และพุทธมนต์เราอยู่กับบารมีอันยิ่งใหญ่เรื่องฤทธิ์เนี่ยก็คือเรื่องเด็กๆเลยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองทำดูนะคะให้มีจิตอยู่ติดคลื่นบุญนะคะแล้วก็บริกรรมคาถาบ่อยๆและนึกถึงหลวงปู่ให้บ่อยๆทำแค่นี้ค่ะรับรองเรื่องที่จอดรถเนี่ยจิ๊บๆเรื่องของกินเนี่ยจ้อยๆนะคะมาสนุกกับการฝึกเป็นนักบันทึกบุญแล้วดลบันดาลให้เกิดโชคเล็กๆน้อยๆกับตัวเรากันนะคะสาธุค่ะ